สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู้ขู่สู้คนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวรพลอีสานบ้านโนนพี่น้อง คลิปนี้จะพาพี่พาน้องมาเกี่ยวเขา เขาดอพี่น้อง ครับเขาดอที่จริงก็เกี่ยวไปแล้วละชุดหนึ่ง นะครับ อันมองนี่รถรถสีมันรถเกี่ยวเขามันเขาบ่ถึงพี่น้อง ก็เลยสิได้เกี่ยวเองพี่น้อง มาเมืองบรรยากาศเกี่ยวเขาดอ อยู่หน้าโคกหินแห่พี่น้อง มาเมืองบรรยากาศน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ เอามาเกี่ยวข้าวซอยกันแน่พี่น้องมาเด้อ ครับเขาใหญ่พี่น้อง เขาใหญ่ อันนี้มันนี่ก็เป็นเขาดอที่เกี่ยวนี่แหละ มาเกี่ยวเขาพี่น้อง เกี่ยวเขาดอ นะครับบรรยากาศเกี่ยวเขา มาเด้อพี่น้องมาเกี่ยวเขาน้ำกันเขาบ่ยุ่งดอก นะครับรถไถเขาบ่ถึงหมองนี้เลยจะได้ใส่เจ้าของเกี่ยวเองพี่น้อง เกี่ยวข้าวพี่น้องเกี่ยวข้าวโอ้เกี่ยวบ่เขาปานใดตัวนี้ มาเด้อพี่น้องเกี่ยวข้าวน้ำกันพี่น้อง มันเกี่ยวข้าวสองคนพี่น้อง เขาก็มีแต่หญ้าปุ่นพี่น้อง อันนี้แค่อยู่พี่น้องเขาบ่ยุ่งปานใด เกี่ยวเขายุ่งยังนักกว่านี้ รถแก่ขั้นแท้นี่อย่าเกี่ยวยากจังเลยหญ้ามันปน ฟังนี่เขาใหญ่พี่น้อง อันนี้กำลังสิเกี่ยวอยู่เป็นข้าวดอพี่น้อง เหลืองอลามอยู่นี่ อันนี้เป็นข้าวดอเด้อพี่น้องนะครับข้าวดอพอดีเกี่ยวเลยพี่น้อง แต่ว่าหมองนี่มันลุ่มนะครับ ใส่ข้าวใหญ่ นะครับมันไม่เกี่ยวข้าวดอ นะครับเกี่ยวข้าวดอ
รูมัน
ปุ๊
มันว่ามีวันดังแล้วพ่อ
พอบ่ดังแห้งบ่ฮอด เอา คุณนี่ว่าเอาได้มากล้วยมาจะใส่หำเอาได้มากล้วยมาจะใส่ลา โอ้ยเอามากล้วยข่อยมาเท่าขอปูเพิ่นซั่นน่ะข่อยว่า ก็สิบอกว่า เฮ็ดรูปลุงรอๆในเด้อว่าสิว่าอยู่ ลุงนี่ขี้ลายบอกให้ยิ้มยิ้มบ่งามบ่อยากยิ้มแล้วซั่นดอก <laughs> เอาลองลองยิ้มจักหน่อยดู ยิ้มบ่งามบ่อยากยิ้มแล้ว <laughs> คือผู้สาวเขาแล้วเขายิ้ม โอ้ยเดี๋ยวยาวๆเลย เก่งดอกเกี่ยวผู้เดียวแล้ว เจ้าเอามุมกล่องคน คนเป็นยังได้หัวงอกไว้เลย นั่งเสมอยพี่น้องมันนี่ ฮ้อน บรรยากาศ มื้อนี้เอาบรรยากาศเกี่ยวข้าวอยู่หน้าโคกมาฝากพี่ฝากน้อง นะครับบรรยากาศ บรรยากาศทงไฮ่ทงนานะครับ กินอายของความเป็นลูกทุ่ง มาฝากผู้คนอยู่ในเมืองมือ นะครับ เขาดอพี่น้องเขาดอ พอดีเกี่ยวเลย นะครับ เฮ็ดอย่างพี่น้องปีจะเฮ็ดปีพี่น้อง สิดังบ่ สมัยเป็นน้อยเป็นเด็กน้อย เป่าจนแม่ด่าพี่น้องเพิ่นอยากไล่ นะครับ ปี เด็กน้อยพี่น้อง อีกแบบหนึ่งพี่น้องเฮ็ดปีนี่สิมีสองแบบเด้อพี่น้อง แบบเป็นลิ้น นะครับ แบบเป็นลิ้นกันแบบเป็นเฮ็ดแบบเป็นลิ้นเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าจะให้เฮ็ดมึง ช่วงพักเที่ยงพี่น้องบ่แม่นอู่เด้อพี่น้องพักพักพักเมื่อยฮ้อนไหวยา หักซ้ำ ปาดิโซพีโซน้องบัดหักซ้ำนะครับช่วงนี้พัก จักหน่อยพี่น้องฮ้อนปวดแอว นะครับ โอ้ย หักอีกแล้ว ครับบรรยากาศบ้าน บ้านเนาะพี่น้องเนาะ นะครับช่วงเกี่ยวข้าวดอ นะครับ ผู้ใดอยู่ ทางไกลบ้านก็คิดฮอดบ้านเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ คิดฮอดบ้านเจ้าของ นี่เฮ็ดแบบนึงพี่น้อง มันแบบเป็นลิ้น ต้องเกี่ยวเขาเกี่ยวไปเขาไปเลยพี่น้อง เพราะบ่ค่อยได้เกี่ยวเขาแล้วสมมุตินี่ เอารถสีเอารถเกี่ยว ต้องเฮ็ดเกี่ยวเฮ็ดเป็นลิ้นจังซี่พี่น้อง อุ้ย บ่ดังซ้ำพี่น้องมัน ลิ้นบ่ดี เอาดูบ่ดังมัน บ่ดังซ้ำบัดนี้ ต้องแบบนี้หรอถึงจะดัง เอาอันนี้ดังได้ดีพี่น้อง ดี อ้าวขากล้องผมเปลี่ยนปืนจรวดจะได้ไหม เอามาเร็ว
มันไม่จะเป็นของกูดอ เฮ้ยค่ะได้
เราจะป่าจักตัว
ได้ปลาหลายตัวเลย
ใส่มือ
ปลาน้อย
ใส่ปูได้ปูจักตัว
มาบอกเอา
เอามาคุยหน่อยสองตัวพี่น้อง
ตัวน้อยก็ตัวใหญ่ นี่ว่าเขาว่ามันค่อยเขาเป็นร้านพ่อดิ
ว้าโอ้ ยมันอกโลกมันคุยนอนตุ่มเลย
อ้าวป้ามันว่าเขาลงมา
เออใส่แล้วปูปลาค่อยใหญ่น่ะ
อยู่ในถุง
โอ้ย เกี่ยวเขา
ปลาคอใหญ่พอได้ ก็กำลังอ่ะก็เห็นมังกี้อ่ะ
ไปพากันไปล้างตู้ไปลูกใช่ไหม คุณซาพุ่นละ มามา เร็วได้ปลาจากตัวบักปากแหวะ
ปลาปลา ได้อยู่แต่ว่าได้ตัวใหญ่ปะ
ไปแล้วลูกมาขึ้นมามากลับบ้านแล้ว
ไปตั้งไหนอ่ะน้องหากับบ่มี
ไปใส่ย่างไปใส่ไปลูก
ค่อยไป
ไป ยิ้มให้กล้องหน่อยเด้อยิ้ม ขี่มันไง พุ่นย่างไปพุ่น ใส่ป่ามันรู้ป่ามันรู้ป่าจากกิโลน
กดนักไม่หาย
ใช่ไหม
เดี๋ยวจะเอากระปูก่อนเอากระปูก่อนนะ ว้าวนี่กระปู โอ้ปลา
ใช่ไหม ปูผู้ปูแม่โอ้ได้ปลาพร้อมพี่น้องพุ่นน่ะ เสียนหากินเพิ่น พุ่นน่ะ
โอ้ ไม่กุ้ง
เอามาเอามาโซ่ดูเอาตัวปู
ไม่กุ้งไม่กุ้ง
เอาตัวเอาปูตัวแม่ดูปลาปูตัวแม่กับปูตัวผู้เนี่ยมันแตกต่างกันหมดเลยเอามามึงดู
ไอตัวแม่
ใส่ตัวแม่หงายท้องกันดูหั่นตัวแม่ ใส่โอ้ยตัวผู้ตัวนี้ ลักษณะการปูดูปู ปูตัวผู้ต้องดูแบบนี้
มีกุ้งน้ำมีกุ้ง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  กุ้งกุ้ง ไปไปไป
ไปมามาไปไปนะ บูเสียนหากินเพิ่นพี่น้อง
เขาก็ต้อยน้องจับ
บูเสียนหากินพี่น้อง
หายน้ำตัว
เสียนหากิน
แม่มือแม่จะพามาอีกบ่ มาอีก
คอยแล้วลมเลยไม่ไม่เด้อ หอนเอื้อ
โอ้
พี่น้อง พักผ่อนพี่น้อง
ปักพอกินตำบักหุ่งน้ำน้อย
เที่ยง เดี๋ยวเฮ็ดกินข้าวเที่ยงน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อวันนี้ เดี๋ยวกำลังสิหาแนวกินพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้นะครับบรรยากาศ บรรยากาศมาเกี่ยวข้าวดอพี่น้องแต่ข้างหลังนี่
เจ้าโกดอเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
หลังนี่เป็นเขาใหญ่เลยพี่น้อง
ใหญ่มาเร็วเร็ว
ครับ มาเกี่ยวข้าวดอนะครับ
มาถ่ายคลิปแล้วเร็ว
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบแค่นี้เด้อพี่น้อง
มาถ่ายคลิป
ขอให้เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงลำลำรวยๆนะครับ
โอ้ยยังมารวย
นะครับ ลำลำรวยๆร้านก็มากวนมากวนพี่น้องบรรยากาศทงให้ทงนา
ของพ่อ
ครับ
ของกู
จังใดก็อย่าลืมกดติดตามเด้อผู้เข้ามาชมใหม่นะครับ
เอานั่งนั่งเนี่ยเอา เดี๋ยว
ขอขอบคุณทุกท่าน
กันนะก็
อยู่ดีแม่งสุขุสุขคนสวัสดีครับ
เหนียวขดโดนต่อขนม
ยกเขาขอผู้เดียว